แต่ว่าลูกมันน่าจะอ่อนๆอยู่เลยนะคะ มันแดงๆต้นนี้มันน่าจะเป็นลูกแล้วนะ แต่ว่ามันไม่มีลูก
ขอมาเที่ยว
เที่ยวไหนเอ่ย
สวนอะไรลูก
เที่ยว
อำเภอ
อังบี
เทพสถิต
อังบีที่จะดี
รวย
กังหันลมมันหมุนยังไงนะลูก
มันหมุนห่วยๆแม่
Oh my god!
มีกังหันมุมอย่างใหญ่อะ
เนาะ กังหันลมอย่างใหญ่มีอะไรอีก
ก็ไม่กินไม่บัว
มันก็ไม่เต็มไปหมดเลยน้องเธอมาเที่ยวไหน เทพสถิตชัยภูมิ
โรงพยาบาลนี่พี่เราเห็น
มุมก็หมุน อยากกินจุ๊
นั่นนั่นนั่นมันอยากกินฮอทดอกแน่เลย มันจะกัดนะลูก ไม่ใช่แมวเรา น้องแมวเหมียวอยากกินฮอทดอก
จิ้ม
นั่นนะนั่นนะอ้วนเหมือนอีหลงเราเลย น้องแมวเหมียวเนียวเนียวเนียว
สวนลุงเบิ้มรีสอร์ทนะคะ เป็นที่พักรีสอร์ทสไตล์บ้านสวนนะคะ เรามาถึงตรงนี้นะคะ เราก็อยู่ที่อำเภอเทพสถิตนะคะสวนลุงเบิ้มรีสอร์ทนะคะ ก็จะอยู่ตรงทางไปอุทยานแห่งชาติป่าหินงามเลยนะคะ ตรงสามแยกนะคะที่จะเลี้ยวขวาไปอุทยานแห่งชาติไทรทอง ให้เราเลี้ยวขวามานะคะ ไม่น่าจะประมาณ 1-2 กิโลเมตรนะคะ หรือประมาณ 1 กิโลเมตรกว่านะคะ เราก็จะเจอสวนลุงเบิ้มรีสอร์ทนะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ แต่ถ้าเราขับรถตรงไปนะคะ ตรงทางสามแยกตรงปากทางเข้าอุทยานนะคะ ก่อนเข้าอุทยานเราเจอทางสามแยก ถ้าเราตรงไปเราก็จะ เข้าอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะคะ ซึ่งจะอยู่ใกล้ที่เที่ยวเลยนะคะ เที่ยวทุ่งดอกกระเจียวแห่งนี้นะคะ สวนลุงเบิ้มรีสอร์ทนะคะ เราก็จะได้บรรยากาศแบบเป็นกันเองเลยนะคะ เจ้าของรีสอร์ทก็สามารถพูดคุยเป็นกันเองกับเรานะคะ มีปฏิสัมพันธ์ดีมากเลยนะคะ แล้วทีนี้ถ้าเรามาเที่ยวตรงนี้นะคะ เราก็จะได้บรรยากาศที่อบอุ่นเหมือนเรามาเยี่ยมญาติเลยนะคะ เหมือนมาเที่ยวชมมาเยี่ยมญาติหรือมาเที่ยวพักผ่อนบ้านสวนของเราเองเลยนะคะ เราได้บรรยากาศแบบนั้นจริงๆนะคะ ตามที่ เราได้มา เจอที่พักแห่งนี้ก็ถือว่าเราโชคดีมากๆเลยนะคะ
ต้นอะโวคาโดนะ ดูดูดูสวย พาเราเดินไปดูตอนนี้เราเดินไปชมเที่ยวสวนลุงเบิ้มก่อนลื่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 นอย่าวิ่งอย่าวิ่งมันลื่นลูก เนี่ย ฝั่งนี้ก็มี ก็คือได้ยินป้าพูดเมื่อกี้นะคะ เหมือนป้าจะเป็นคนโคราช แล้วบอกว่าอยู่โคราชมันร้อนก็เลยอพยพมาอยู่ชัยภูมิเทพสถิตนะคะ นี่ต้นอะโวคาโดเต็มเลย โคราชตรงไหนร้อน โคราชในเมืองร้อนแหละ เขาใหญ่วังน้ำเขียวก็ไม่ร้อนนะ เราก็มาจากโคราชเหมือนกัน ตรงนี้น่าจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้
เดี๋ยวพ่อไม่พ่อไปวิ่งนำหน้านะ
อันนี้ก็จะเดินโค้งออกมานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่า ลุงเบิ้มปลูกอะไรกันบ้างนะคะ มีต้นทุเรียนด้วยนะ นี่มีต้นทุเรียน นี่แต่กิ่งดีมากเลย มีต้นทุเรียนแล้วก็รู้สึกว่าจะมีต้นมะขาม วันนี้ฝนตกก็จะแฉะๆหน่อย ฝนตกแฉะๆมีต้นเงาะด้วยนะ เดี๋ยวจะพามาดูที่เรามาพักนะคะ แฉะแฉะแฉะนิดหนึ่ง นี่อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง เป็นอย่างนี้ แฉะ อุ๊ย อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ อันนี้คือต้นอะไรไม่รู้อะ แต่มันน่าจะเป็นต้นผลไม้นะคะ อันนี้เป็นต้นผลไม้ เดี๋ยวพาไปดูต้นมะขาม ต้นมะขามลูกใหญ่มากเลย ว้าย ลูกดกมาก ดูสิ ดู อุ๊ย ลูกดกมาก ดู มะขามหวานหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย แต่ว่า ลูกมันน่าจะอ่อนๆอยู่เลยนะคะ เนี่ย มันแบนๆอยู่เลย มันแบนๆ มันน่าจะลูกอ่อนๆ แต่ว่ามันดกมาก ดกจริงๆอ่ะ ดูดูดู ต้นมะขาม เดี๋ยวเราจะไปดูต้นต่อไป ว่าคือต้นอะไร อันนี้คือทุเรียนอายุน่าจะไม่ไกล ไม่ถึง1 ปีนะคะ เพิ่งปลูก ดูนี่ ติดดินเลย ต้นติดดินเลย ว้ายลูกชายมาอะไรคะ ลูกชาย
ยังค่ะยังไม่
อ๋อแม่ถ่ายมะขามอยู่มาดูมะขามมะขามอย่างเยอะ เดี๋ยวแม่พามาดู
มะขามมะขามลูก
แม่พามาดู นี่ต้นหนึ่ง แต่ต้นอันนั้นไม่รู้ว่าต้นอะไร อันนี้ต้นทุเรียนวิเหมือนใบมันร่วงอ่ะ เหมือนเขาฉีดยาแล้วมันแพ้ยาแล้วใบมันร่วง ใบมันเหี่ยวๆนะคะ แล้วมันก็ร่วง แต่เนี่ยจะเป็นต้นมะขามทั้งหมดเลย นี่เป็นต้นมะขามทั้งหมดเลย เรามาเที่ยวตรงนี้โอ้ไม่ใช่เรามาพักตรงนี้เราก็จะได้มาดูสวนผลไม้ด้วยนะคะ อยู่ฝั่งโน้นก็มีอย่างเยอะ ไม่รู้ว่าต้นอะไรบ้าง อันนี้ต้นอะไรต้นทุเรียน แต่ต้นใหญ่แล้วดู นี่ต้นนี้น่าจะ4 ปี3 ปีแล้วนู่นนี่ ดูนี่ ตรงนี้ก็คือจะอยู่ด้านหลังที่พักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสวนลุงเบิ้มเปิดปลูกอะไรบ้างนะคะ นี่มีใบกะเพราด้วย นี่ อันนี้ใบกะเพรา อุ้ยอันนี้ต้นทุเรียนต้นใหญ่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีลูกไหม ทุเรียนมีลูกไหม นี่อันนี้ต้นนี้มันน่าจะมีลูกแล้ว ต้นใหญ่เลย แต่ว่า ลูกเขาน่าจะเก็บไปแล้วอะค่ะ เพราะมันหมดช่วงที่มันเป็นลูก เนี่ย เธอดู ต้นนี้มันน่าจะเป็นลูกแล้วนะ แต่ว่ามันไม่มีลูก
อืม
ที่
มันจะ
ต้น
ห้องทีวัน
ปีเหรอ
ทุเรียน
นี้ไม่งง
มันกี่
เฮ้ย
ทีไป
ปีแล้วน่ะ
ทำไมน้องไปเก็บ
กี่ป้าขาม
ประมาณกี่ปีแล้ว
มาล่ะลูก นี่อันนี้ต้นอะไร
ยังหรอมั้ง
เธอ ลูกจะตกขี้ตม
บอมันใส่เข่าอยู่ ต้นทุเรียน่เหมือนยายปลูก
นี แม่พามาดู อันนี้ก็ต้นมะขาม อันนี้ต้น
ดูเทล
เหมือนต้นพู
อืม
อันนี้ต้นทุเรียน
มาลูกมี
อันนี้น่าจะเป็นลูกแล
เดินตามแม่มา
้ว น่าจะเก็บลูกไปหมดแล้วนะคะ
อันนี้เหมือนยายปลูกทุเรียน
ที่
ใช่
นี่
อันนี้ก็พูด
สวนผลไม้แล้วก็รีสอร์ทนะคะ
ใช่ลูกเหมือนยายปลูก ที่บ้าน
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
อยู่ที่บ้านเรา
อันนี้ดอกแคนี่ดอกแค
เธออันนี้ต้นอะไร
ฮะ
โอเค
นี่
ต้นพัก
อุ้ย
ไม่ผลไม้แหละ
น้องเทียวว่าต้นอะไรลูกเนี่ย
แม่ไม่ไปไว้สีแดงอยู่ข้างบน
เนี่ยส่วนมากจะเป็นต้นทุเรียนนะข้างในน่าจะเป็นลูกแล้ว
มันยังไม่สุกหรอกลูก
4-5 ปี เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ
เอาเถอะ
นี่ขออนุญาตมาดูหน่อยนะคะ
สวนผลไม้เปรียวกับเพชร
ก็คือมาพักแล้วมาเที่ยวดูสวนผลไม้ได้เลย
ต้นทุเรียน
อุ้ยนี่ด้านหลัง ดู มีต้นทุเรียนเต็มเลย
แล้วทำไมต้นใหญ่จัง
เนี่ย น้องมาเที่ยวไหน
ก็มาเที่ยว
เที่ยวไหนเอ่ย
สวนอะไรลูก
เที่ยว
อำเภอ
อันพี
เทพสถิต
ที่จะดี
น้องไปลักมะขามลุงเบิ้มมาใช่ไหม
ผมไปหาปลาขามผมวิ่งมา
อุ้ยไม่ได้เด้ลูกทำอย่างนั้นไม่ได้
จาก กุ้งมะขาม
ป้าเรากลับกันเถอะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับกันแล้วนะคะตอนนี้ ก็ เป็นช่วงตอนเย็นๆนะคะ 5 โมงเย็นเดินออกมาเล่นเฉยๆ อยู่ด้านหน้าก็จะมีร้านอาหารตามสั่งแล้วก็ร้านกาแฟด้วย อ้าวน้องเดินไปก่อนแม่แล้ว
อย่าเดินเร็วอย่าเดินเร็ว
ดู <laughs> เดินได้ค่ะ เฮ้ยมันเจ๋มากเลยนี่ เอาอันนี้มีต้นฝรั่งนี่อันนี้มีต้นฝรั่งด้วยกำลังเป็นลูกเล็กๆไปน้องเดินเดินเดินน้องเดินไปก่อน
อยากกินกุ้งมะขาม
มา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 
เดี๋ยวค่อยกินมาเร็ว
โอ้ ยโอ้ยมา
มาเทวไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาอย่าไปเด็ดลูกมามา
มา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  เดี๋ยวลุงเบิ้มดุเลย เดี๋ยวลุงเบิ้มดุเลย จะไปเก็บฝรั่ง <laughs> อ่ะ
นั่นเดินตามเนี่ย
bye bye แค่นี้นะคะจะตกขี้ตมแล้วนี่
เที่ยวเดินตามแม่ น้องเที่ยวดูด้วยนะอย่าไปใกล้ขี้ตม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ bye bye น้องเทว bye bye ก่อนลูก
เอาเที่ยวบ๊ายบาย
น้องเทว bye bye กล้องก่อน
เที่ยว
นี่กล้องอยู่ทางนี้
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
bye bye โอเค
<laughs>
นี่ดูต้นนี้นี่เขาปลูก3ต้น 1 2 3แล้วก็มีสปริงเกอร์1 2สปริงเกอร์2อันนะคะ ก็คือก็โอเคนะคะน่าอยู่มาก เขาทำเป็นบ้านสวนน่ะ เหมือนเขามาซื้อที่ดินอพยพพาครอบครัวมาอยู่นี่
แม่ กินน้ำเย็น หรือว่าน้ำเย็น
แล้วก็มาซื้อที่ดินทำรีสอร์ทอุ้ยบ้านตรงนี้ก็สวย
แม่ก็กินแบบ ข้าวอาหาร
ที่พักราคาไม่แพงนะคะด้านในโอเคมากเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนะคะ นี่เดี๋ยวจะพามาดูห้องพักนะคะอุ้ยลืมเดี๋ยวด้านหน้าดูแล้วแหละนี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะคะว่าเป็นยังไงน้องเปิดประตูลูก เร็วเปิดประตูเดี๋ยวพา ไปดูห้องข้างในกันดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างแต่ตอนนี้ก็คือสภาพห้องก็ คือเราเอาของเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะ อย่างนี้ที่นอนอย่างดีเลยโอเคอันนี้ที่นอน6 ฟุต
แม่แกให้กินหน่อยอ่ะ
มันกินได้เหรอลูกมันจะไม่เปรี้ยวนี่ อ่ะน้องถือไว้ก่อน อยู่ในห้องนอนนะคะ ก็จะมีที่นอน หมอนนี่จะบอกว่าคือไม่ใช่หมอนธรรมดานะเป็นหมอนสุขภาพอะ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูด้านในคือหมอนนุ่มมากดีมากเลย มันเป็นหมอนแบบ เนี่ยคือแบบวัสดุของเขาอะอย่างดีอะมันเป็นหมอนทรงแบบนี้มันเป็นหมอนสุขภาพอะ
ทำไมได้ห้องน้ำอย่างดีเลย
เนี่ยคือนุ่มมากที่นอนก็แบบโอเคอะนุ่ม ผ้าปูที่นอนนี่คือของยี่ห้ออย่างดี สติ อันนี้ก็คือ อาจจะไม่สวยหน่อยนะคะ ก็คือเราเอาผ้ามาห้อยแล้ว ในนี้ก็จะมีตู้เย็นเครื่องใหม่ ห้องสภาพคือใหม่มาก ทีวีจอแบน น่าจะ 50 นิ้ว 55 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เป็นสมาร์ททีวีรุ่นใหม่เลย
ว้า
มีทีวี แล้วก็มีห้องน้ำ เดี๋ยวจะพาไปดูในห้องน้ำ อันนี้ก็คือโดยรอบของห้อง
ยุ่งยะยุ่งยะ
แต่ก็ คือตอนนี้เราทำรกแล้ว
พ่อเยี่ยว
เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะคะว่า
พ่อเยี่ยวจึ๊บเอาไปดูห้องน้ำแม่ไปเลย
เป็นยังไงบ้าง ไม่ต้องมา น้องไม่ต้องมา แม่มาคนเดียว นี่ห้องน้ำใหม่อยู่นะคะ
ห้องน้ำอะไร
ก็คือไฟมันเป็นโทนสีส้ม
ห้องน้ำอะไร
ก็เลยดูแบบนี้ก็
ห้องน้ำอะไรแม่
มีอ่างล้างหน้า แล้วก็มีชักโครกก็คือสภาพทุกอย่างคือใหม่เลยนะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น โอเค รีวิวห้องพักสวนลุงเบิ้ม แค่นี้นะคะ โอเค รู้สึกว่าประทับใจกับราคามาก ราคา 800 บาทนะคะ ช่วง low season เนี่ย เรามาหน้าฝนเราไม่รู้ว่าช่วงไหนคือ high season ของที่นี่ ก็คือน่าจะเป็นหน้าหนาวหรือเปล่า แต่เรามาหน้าฝนตอนนี้เดือนกันยานะคะ เป็นช่วงฤดูเที่ยวดอกทุ่งดอกกระเจียว ก็คือทุ่งดอกกระเจียวน่าจะเที่ยวได้กรกฎาสิงหากันยานะคะ แต่ช่วงนี้ก็คือเริ่มจะโรยแล้ว หาจุดกล้องไม่เจอนะ แล้วถ้าราคา high season ก็ 1,200 low season ก็ 800 บาท ราคาคุ้มมากนะคะ รวมอาหารเช้า อาหารเช้าก็จะเป็นข้าวต้มนะคะ ก็อาหารเราก็สามารถสั่งอาหารตามสั่งได้เลย หรือว่าสั่งหมูกระทะมากินหน้าห้องได้เลยนะคะ โอเคค่ะ อ่ะ น้องเทลไปเอาอะไรของลุงเบิ้มมา
ไปเอามะขามคุณบิ้ง
น้องเทลนิสัยไม่ดีเลยไปลักมะขามลุงเบิ้มมาทำไมล่ะลูก
เออ อ่าอ่านวิดีโอลูกอ่านวิดีโอ
น้องเทลขอลุงเบิ้มหรือยัง
ขอแล้ว
ขอยังครับ
อ๋อขอแล้วเหรอลูก ไหนได้อะไรมา ไหนโชว์กล้อง
อืม
มะขาม
หน่อย นี่
มะขามคุณบิ้ง
น้องเทลได้มะขามมาหนึ่งลูกมะขามลุงัเบิ้ม
คร บ
น้องเทลขอหนึ่งลูกนะครับ ลุงเบิ้ม พูดดิ
คุณบิ้ง
<laughs> น้องจะทำอะไรใจแม่แกะให้ใช่ไหม แล้วโอ้อย่าไปใกล้เดี๋ยวกล้องล้ม นี่เดี๋ยวเราจะมาดูมันน่าจะเป็นมะขามหวานนะคะไม่น่าจะเป็นพันธุ์ใหญ่ที่เปรี้ยวเอาไว้ดองน่าจะเป็นมะขามหวานถ้าเป็นพันธุ์
ไม่หาม
ลูกใหญ่ที่เปรี้ยวแล้วก็เอาไว้ดองมันจะลูกใหญ่กว่านี้รู้สึกว่ากล้องแม่ไม่ค่อยชัดเลยแม่หาจุดโฟกัสไม่เจอ น้องมาเดี๋ยวเราจะมาชิมมะขามลุงเบิ้มกันนะคะว่า
ยิงสีเขียวอ่ะ
จะเปรี้ยวหรือจะหวานชิมแล้วบอกด้วยว่าเปรี้ยวหรือหวานอ่ะ ชิมแล้วบอกแม่ด้วย
เขาฉีดยาเปล่า นะ
ไม่
แม่ว่าจะบีบ
น้อง ชิมก่อน
จะบีบจริง
น้องต้องชิมไงลูกมันจะรู้ว่าเปรี้ยวหรือหวานไง เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
บอกกล้องนี้เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
เยี่ยม อาหารเย็นของเรานะคะหมูทอดกระเทียม น้องพร้อมกินหรือยัง พร้อมยัง เดี๋ยวเราก็จะมากินหมูทอดกระเทียมนะคะแล้วเราก็จะดู YouTube ไปด้วยอะไรใครไปตากกางเกงตรงนั้นนะ น้องเทลกินเองได้ไหม เดี๋ยวแม่ให้น้องเทลกินเองนะ นี่เขาใช้ด้านนี้ นี่ อ่ะเดี๋ยวแม่ตักไว้ให้อ่ะมันไม่เหมือนช้อนแบบที่น้องเทลเคยกินนะลูก นี่ หมูทอดกระเทียม กินได้ไหมเนี่ย น้องจับช้อนไม่ค่อยถนัดเพราะว่ามันเป็นช้อนยาว อ่ะเดี๋ยวแม่ป้อน
ใจยังมีด้วย
โอเคใส่จึ๊ดๆเสร็จเรียบร้อย อู้อร่อยไหม หมูทอดกระเทียมอร่อยไหม อร่อยไหมครับ ว่าเราเพิ่งเห็น นี่ ที่นอนเสริม นี่1อัน 2มีที่นอนเสริม2อันนู่นเราไม่รู้ไง เราก็ไปนอนเบียดกันทั้ง3คนน้องเทลไม่เอาออกมาลูก นี่เราเพิ่งเห็นที่นอนเสริมไง เราก็ไปนอนเบียดกันอยู่ข้างบนน่ะ เนี่ย3คน ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวกันนะครับน้องเทล ตอนนี้อากาศหนาวมากเลยอากาศแบบเย็นเหมือนหน้าหนาวเลยนะคะนี่ตรงที่เรามากินข้าว นี่อ๋อตรงนี้มีเวทีเหมือนจัดประชุมสัมมนา เวลามาเป็นหมู่คณะเอาเรามาเจออะไร เรามาเจอหน่อไม้ดอง แล้วก็ อะไรนี่น้ำผึ้ง น้ำผึ้งน้ำผึ้งอันนี้คืออะไร อ้าวอันนี้คือกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ